Plus Comment ครับ ทุกท่านยังจำกาก้ามวยเขมรได้ไหมครับ ที่เมื่อไม่นานมานี้ได้โพสต์ใน Facebook ว่า สเลจันทรดึงตัวกลับไปต่อยที่ประเทศกัมพูชา และจะให้กาก้าไปต่อยในรายการชิงแชมป์โลกมวยกุนขแมร์ที่ต่างประเทศ แต่ตอนนี้ครับมีข่าวว่า ค่ายเก่าครับของกาก้าก็คือสจ.แป๊ะมีนบุรี ได้โพสต์บอกว่าขอโอกาสให้กับกาก้าได้มีงานทำในประเทศไทยคือได้มีการขึ้นชกมวยไทยในประเทศไทย ซึ่งผมอยากจะทราบความเห็นของทุกคนนะครับว่า ประเทศไทยเราไม่มีนักมวยดีๆแล้วเหรอ ทำไมถึงต้องกลับไปดึงนักมวยที่เขาเคยโพสต์ใน Facebook ว่าเขายอมอดตายดีกว่าที่จะโดนดูถูกในประเทศไทย ดึงเขามาต่อยเพื่ออะไร ค่ายสจ.แป๊ะมีนบุรีทำเพื่ออะไร หรือว่าเพื่อรายได้ หรือว่าเห็นแก่ลูกน้องเก่าหรืออะไร เดี๋ยวเราลองมาฟังคอมเมนต์ของทั้งแฟนมวยและก็ไม่ใช่แฟนมวยชาวไทยกันนะครับ ท่านแรกคอมเมนต์ว่าควรแบนค่ายมวยนี้ครับ และก็แบนไฟท์รายการที่เขาชกด้วย ท่านต่อไปครับ เดี๋ยวมีเงินมันก็เนรคุณ ระวังให้ดีพวกเขมรไว้ใจไม่ได้ คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ พวกลิ้นไม่มีกระดูกอย่าไปสนับสนุนค่ายครับ เราชาวไทยแค่นี้ก็เจ็บมากพอแล้ว ไอ้พวกทรยศ คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ ถามมันก่อนว่ามันมาทำมาหากินด้วยมวยไทยหรือกุนขแมร์ ถ้าตอบว่ามวยไทยก็พิจารณาดีๆ ถ้าตอบกุนขแมร์ก็คือมันเนรคุณอยู่ตลอดเวลา อย่าให้โอกาสมันอีกตลอดชีวิต คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ ไหนบอกว่ายอมไม่มีกิน ไม่ยอมให้ดูถูกไง คอมเมนต์ท่านสุดท้ายครับ เห็นโพสต์บอกว่าสเลจันทรเรียกตัวกลับกัมพูชาเพื่อไปต่อยที่ประเทศกัมพูชา เพราะว่าไม่มีไฟต่อยที่เมืองไทยถึง 3 เดือน ลูกเมียจะกินอะไร หลังจากนั้นมีแฟนมวยชาวไทยเข้าไปต่อว่า ก็ออกมาด่าแฟนมวยชาวไทยพร้อมกับบอกว่า ยอมอดตายที่จะให้คนไทยดูถูก แต่ตอนนี้กลับมีค่ายมวยเก่าพยายามจะดึงตัวกลับมาต่อย เราไม่มีนักมวยไทยดีๆแล้วหรือไง หรือว่าต้องอาศัยมวยเขมรค่ายมวยนี้ถึงจะอยู่ได้ ครับผม อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนมวยชาวไทยและก็ไม่ใช่แฟนมวยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ